สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ อ่ะตอนนี้เราก็ โอ้เอา กระถินมาแกะนะคะ เพราะว่าวันนี้จะมีเมนูส้มตำนะคะ แต่ว่าสวัสดีครับ วันนี้นะฝนตกนะคะ ก่อนเที่ยงเนาะโอ้โหน้องกัปตันระวัง
สงสารเด้อ
โอ้ฝนสาดนะคะ ย้ายไหม ย้ายไปข้างในเปล่า
ใช่นะ
ลมมันจะตีนะเนี่ย
จะ
เดี๋ยวญาติเบรกก่อนนะ FC เราจะมาแกะกระถินกันนะคะ ก็หลบฝนนะคะ FC
แกะ
ช่วงนี้กระถินเยอะนะคะ FC เขายังเป็นฤดูเขาอยู่ แกะกระถินเตรียมเมนูมื้อเที่ยงนะใส่กับส้มตำนะ นี่นะคะ หลังจากที่แกะมาพักนึงนะก็ได้กระถินมาแล้ว
น้องปอนเราไม่เป็นเราต้องทำ
นี่นะคะทุกคน
อะไรนะ
พอพี่รอแล้วเมื่อคืน
เป็นไง
เพราะว่าโรยเกลือใส่ข้างหน้ามันจะออกแบบหวานๆเค็มๆอ่ะแต่อร่อยอยู่ ที่อย่างที่ดูตอนคลิปแรกอ่ะคือเอากระเทียมไป
เอา
คั่วใช่ไหมไปทอดเสร็จจากนั้น เอาบะเอื้อใส่ แล้วก็เอาน้ำใส่
ใส่น้ำ
อบไว้
แล้วก็เอาเกลือโรยข้างในทีแล้วเราก็อบ มันจะได้ความเค็มได้ความเค็มของจากตัวนั้นอ่ะ
เอาละค่ะตอนนี้แม่ครัวกำลังปรึกษากันนะคะ
ให้หนู
เป็นเมนูที่ไม่เคยทำนะคะแต่ว่าพี่ปุ้ยลองทำแล้วเมื่อ
ใช่
ไม่เคยทำไม่เคย
คืน แล้วก็จะเปลี่ยนมือให้พี่ปอนนะคะทำ
ใช่
ส่งไม้ต่อ
เออค่ะ
ส่งไม้ต่อให้พี่ปอน
เมื่อ พี่ไม่เคยทำได้ลองแล้วเมื่อวานวันนี้ให้น้องโปนลองดูมั่ง
อ๋อ เมื่อกี้ก็ได้เตรียม
เราก็กะเอาปริมาณนะ
กระถินนะคะ เพื่อที่จะทำส้มตำนะคะ แล้วก็เอามะเขือเทศออกมารอ
เมนูอื่นล่ะนอกจากอันเนี้ย
ต่อไปเมนูอื่นก็น่าจะเป็นผัดผัก
ทำผักก่อนก็ได้เดี๋ยวหนูรอคลิปหนูก่อน
เดี๋ยว
<laughs> ตอนนี้พี่ปุ้ยก็เตรียมนะคะแกะกระเทียมอยู่นะคะ
หนูเตรียมอะไรก่อนก็ได้
อ่า
โอ้โหนะคะ
หาดูร้าน
ด้านนี้พี่ปุ้ยก็นึ่งข้าวด้วยเหรอพี่ปุ้ย
ค้า จ้า
โอ้โหมีข้าวเหนียวให้เลือกด้วยนะคะ
ข้าวเหนียว
FC
อ่า
ที่จริงเราคุยกันว่าอยากกิน น้ำตก แต่เราน่าจะไม่มีเนื้อแล้ว
อ๋อ
ใส่
อ๋อ
ไปตับได้ไหม
นะ
ฮะ
ไม่
ใส่ไปตับได้ไหม
อยากกินเนื้อน้ำตก
เดี๋ยวเอาเครื่องในมาทำไว้ด้วยดีกว่า
ได้เหรอ
ไม่มี
ฮะ
ไม่มี
อ๋อ
เปลี่ยนจากเนื้อเป็นตับได้ไหมล่ะพี่
เนื้อเป็นตับ
เออ
มีตับด้วย
นั่นไงห้อยอยู่ค่ะ
ฮะไหน
เอามาซอยๆแล้วก็คลุกๆๆเลย
อ๋อ นั่นตับห้อยอยู่นู่นนะพี่ปุ้ยบอก
เออของลูกๆหรือเปล่าลูกๆกินเผ็ดไม่ได้
<laughs> เอาไว้ให้น้องๆดีกว่า นี่นะคะเตรียมแล้วนะคะนี่
แล้วฟักทองพี่ปุ้ยอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในตู้นั่นน่ะ
อยู่ในตู้อยู่ในถังจ้ะ
ในถัง ปึ๊บ นั่นไง
โอ้เยอะเลยอ่ะ
ใช่
อย่างหัวจริงๆ
จัด
กับข้าวเปล่าก็มีเอาป่ะ
นั่นไง
ที่ไปต้มอ่ะมันยังได้ไหม
อ๋อ
คิดว่ามันยังได้ไหม
อันนี้อะไรอ่ะต้มยำเหรอ
ต้มยำ
หนูว่ามันไม่น่าจะคือเท่าไหร่แล้ว
น่าจะ เนาะ
ใช่ป่ะ
อ่ะฮะ
เพราะเราทำตั้งแต่ ไม่กี่โมง
งั้นก็ไม่เป็นไรเอาไว้นั่นแหละเดี๋ยวไปพี่ไว้อุ่นให้น้องๆเอา
นะคะตอนนี้เราก็กำลัง ปรึกษากันนะคะ
อู้สะออนผักมากเลยเนี่ย
นี่น่าจะมีฟักทองผัดไข่นะคะนี่ไข่โอ้โห
นะ อ่า
ไข่เลยยัง เยอะเลยนะคะ
อ่า
นี่ก็มีผัดหอมผักหอม นะ ประมาณนี้นะคะ FC เดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะ แม่
ไม่ไม่ครัว
ครัวคนไหนจะโชว์ฝีมืออะไรนะคะวันนี้
แม่หมูจะเป็นแม่หมูแล้วนะ
ฮะ <laughs> ด้านหลังก็จะมีนึ่งข้าวเหนียวนะคะแล้วก็หุงข้าวเจ้าด้วยนะคะหนุนหม้อนะคะ มีให้เลือกทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้าเลยนะคะ
เออ
ตอนนี้พี่ปอนก็เปิดคลิปไปนะคะคลิปทำกับข้าวนะ
เออเผื่อมันจะเล่นก็
ผัด เขาเรียกอะไรผัดฟักทองเนาะใส่ไข่นะคะ
เติมสักไหม
FC
เออน้ำมันหอย
นี่ตอนนี้ก็ นี่ในมือพี่ปอนก็เปิดสูตรไปด้วย
ใช่
ใส่น้ำมันสักเล็ก
<laughs> โอ้
อยู่ห้องก็ทำแบบนี้นะ
น้อย
ได้ไหม
อยากกินอะไรก็ดูแบบนี้แหละ
แล้วก็นั่นแหละเอา
ใช่ใช่ใช่ อะไรที่เราไม่เป็นเราก็ไปเปิดดูก่อนนะคะ
นี่เหรอ
ใช่แล้ว นั่นแหละเมื่อคืน
ซอส
ทั้งเซตนี่แหละเมื่อคืนที่ไปทำอ่ะ เออ ตามเขาเลยไง
วันนี้เราจะได้กินฝีมือพี่ปอนอีกแล้วนะคะ FC
ได้ไข่เราอยู่ไหนเนี่ย
นั่นไงไข่ตรงโน้นพี่ปอนก็
อ่า
เตรียมแล้วนะคะหลังจากที่ไปดูสูตรมานะคะ
ใช่สูตรเราสูตรเราจะเหมือนกันหรือเปล่า
วิธีการทำ ผัดฟักทองใส่ไข่นะคะ
ขอคลิปแป๊บนึง
โอ้ไม่รอช้านะแม่ครัว พี่ปอน กำลังโขลกกระเทียมนะคะทุกคน เตรียมวัตถุดิบเพื่อที่จะผัดนะคะ
ไม่ค่อยชอบกลิ่นมันเท่าไหร่เลยกระเทียม มาด้วย
พี่ปุ้ยก็จะเขาเรียกอะไรนะพี่ปุ้ย
เขาเรียกสายข้าว
อ๋อพี่ปุ้ยเรียกสายบ้านหนูเรียกสวย
สวยข้าว <laughs>
สวยข้าวนะฮะ
สวยข้าว
สวยข้าว
ข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ ข้าวเหนียวแบบนี้ก็แบบ ตำบักถั่วอะไรเงี้ย
ตำถั่วตำแตงตำมะกอนี่แหละ
ปิ้งปลาตำถั่วตำแตงปิ้งปลาเนาะ
เนาะ
ข้าวร้อนๆหรือว่าไปจ้ำ
เอาหมดนี่เลยเหรอ
แจ่ว ปลาร้าแจ่วบองอะไรเงี้ยอร่อยนะคะ
เยอะไปหรือเปล่าพี่ปุ้ย
ฮะ
ฟักเรา
ไม่เยอะ
แบบนี้ป่ะ
จ้า
เดี๋ยวหนูก็จะรอตำส้มตำนะฮะ เดี๋ยวให้พี่ปอนก็โชว์ฝีมือ ผัด ฟักทองใส่ไข่นะฮะ
อืม
พี่ปุ้ยก็นี่เตรียม
เนี่ยแหละ เตรียมใส่
ข้าว เผื่อใครอยากกินข้าวเหนียวนะคะ แต่ส่วนมากเราก็จะถนัดกันไปทางข้าวสวย อู้กระทะใบใหญ่มาแล้ว นี่ตอนนี้โอ้โอ้
โรยแล้วก็เกลือ
โรยเกลือ
อ่า
แม่ครัว นะฮะ ตอนนี้นะคะผัดกระเทียมนะคะ
เรามีฝาไหม นี่
แล้วก็ใส่ฟักทองลงไปแล้วก็เติมน้ำลงไปนะคะ นี่คือสูตรที่พี่ปอนไปดูมาแล้วนะคะ
ใช่
ปึ๊บปึ๊บนี่มีการใส่เกลือนะคะ
อีก หน่อยนึง
ไม่กล้าตักเยอะเลย
<laughs> อ่าโอเค อ่านั่นแหละ
กระทะแบบใบใหญ่มาก FC ดู
ใช
ใช่เพราะว่าฟักทองมันเยอะ
่
ผัดกินได้เป็น10บ้านอ่ะ นี
อ่า
่ กวบเลยป่ะ
ใช่
กรึบ
นี่ใส่เพราะว่า
ก็จะ กวบว่าสั่น
มัน ให้ฟักทองมันสุก
ไม่เป็นไร
อีสานมาเต็มๆ ขออภัยด้วยนะ
ภาษา ภาษาอีสานวันละคำก็ได้
ใช่กวบไปว่าปิดฝาอะไรกวบหรือว่า
อ่า
เขาเรียกอะไรงม <laughs> เอามาแล้วไปกันใหญ่แล้ว
เอางู ครอบว่า
ครอบใช่ใช่
ครอบนะ เออ
นี่แหละคนอีสานเนาะ
จะงมก็ได้เนาะจะขวบก็ได้
ไว้
ใช่ภาษาอีสานจะงมจะกวบนะหรือว่าครอบปิดฝาอะไรประมาณนี้นะคะ
อ่า
FC อ่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะฝากติดตามในคลิปถัดไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
อีกที